กาทางเป็นรมาณ้ากิโลเมตรเนาะและกากปักซ่องแต่าปักเ่ประมาณ5 0กิโลเมตรโดยนั่นกัสิเเป็นไม้เปนเนาะจะเดินเป็นไปรถไเนาะการเดินทางเป็นเรืทางบุรีรัมย์าครับจะมาตรอดจชมว่าการเดินทางรับเจ้แบนไมรับเจเรื่องต้นจากลักษชาวลักษชาเป็นหาพันกบลก็จวัรูประมาณทมุนั้นสุดเขก ล้วก็ไปอัตุตแล้วก็มาสารวัตรเปลี่นสารวัตรแล้ก็กับมาอ,อยู่ทาแตกนี้แตก,กเสียกองนี้แล้วก็อยากเสียกองก็กีอกไปทั้ง,งน,นากช่องวัีม่งหน้าไปชุปักเชตัดปักเชแล,และะ้ตัดต่นนอเลาะต่อระบะดูแวด้ดูแวด้วย It's cool, but perfect, yeah, perfect. Uh, the people around here, uh, they try to pull up some, uh, you know, some potatoes, yeah. Some potatoes, yeah. And, the most they do is, you uh, ไวส์ฟิลล um, okay. ์บางชนิดก็เร <keln> ื <th of money> <sh arp inhale> ่ออากาศเรื่ออากาศมีกาดีน้องดีน้องแต่ดีก็น่าอัศวิยะอยดีก็สัตววันที่นอกเทียมเพราะว่าจ้าก็จะพวกมันต้นหลายต้นหลายกัน ราคาเนาะราคาเ้าเห็นจะละมือนรถนี้แม่แก้วแบบนี้เลยรถแกว้วชิ้นนึงชิ้นนึเนาะพออากาศมันนีากาศดีหลายนเมันกาม่กี้สกายปักซองเลยเนาะสกายปักซองเลยอันนัน,ไไน,นอย่างนันออน้าไปเนาะอย่างากาอะปักซองเลยเนาะ อากาศดีหลายเพอร์เฟอหลายแล้วก็อากาศแถวขมวนอีกแถพพวนั้นนะครับเยอะมากบ้านน้ำหมอกเนาะแถวขมวนนั่เนาะมันจะขึ้นกับเปลี่ยนขมวนแถวนั้นเนาะใกล้ผู้ระมาณอากาศแถวนั้นดีหลายเลยนะดีหลายเยอะคนจะน้อยจะน้อยตลอดเนาะแถวบ้านน้ำหมอกเนาะแถวบ้านน,น้ำหมอกนั้นคุณนคำแถวนั้นะดีไหมอากาศดีหลาย บ้านนึงงนาอบ้านนงอ่ซอมูิเล็กอยู่ระหว่างระหว่างทางราวดินทาปยังอุบท้าชธานีโอเคอนไรเนาะท้ายนี่แหละเนาะจะรถไฟหรือไทยเดินทางน้องรถไฟไดยเดินทาง

มีบ้านตอนนี้มันข anyway, the ึ้นกรบป่าเรืองปากซองอะไร่าเรืองปากซองแฝงจักรพรรดิบ้านบ้านหนอบสูงอิสระหนอสูงมิลลินี่สระปากซองสตรีทน้ำจักร province ของ้ดเทแ บระกอบด้วนาะอากาศที่พลยแข่งจัมปัสัดก่านนตนีเนะตทีต่อกันนาะสบายทังใต้นาะระวางสีแขงระางแข่งสัวันนอเกเสียก่อนกะแขงอะไรื้อแข่งจัมปัซัดนี่ต้อง้อทีสัวันเสียก่อว่าสีแขงนี่แปลว่า ว่าพันตีเนาะระหว่างการขี่รถเป็นอันั้เพราะว่าเป็นรถจ้างรถอย่างสบายอันก็เป็นเพราะเรื่อ province they have to connection uh, about the uh, transportation uh, uh, between Chabac province uh, uh, Salvan province a n t a b u province and s e g o v i n c e Uh, this why I saw a lot of uh, foreigners. They uh, rent the motorcycle uh, from the park. Say, uh, and, uh, they came around here yeah, by group. But in Attaku, Sego or Sarawak, they don't have uh, motorcycle rental. มันอรดมันเลยะค้นตามเก็จะมาซาจักปัดเสและบอกที่ราบอลล้นีเนาะไปววัได้มาเสกออแลยไปาเนาะประมาณนี้ครับก็ไปเห็นกันเรื่อยๆมาเป็นรูปเป็นรวดมาเนาะประมาณนี้จะเป็น้ายประหาได้ปัญหาเป็นตุ้มบ้านนี่เนาะของ้ปั This uh, is from another village of the Pagzong. Uh, this is uh, Champosalpit province. starting at the lake.

่านองค์นปากซองจันะครับท <three smells away> <more Native> ี่นี่มันสมแยกปากซองนะคเนาะสามแยกปากซองตัวนึงก็มาแต่มาแตอ่ามาแตมเนาะนี่ก็ที่นี่สามแยกปากซองน้องเนาะสแยกปากซองที่ท่านเห็นรถมานีไปอัตปือได้อีกเนาะ I am saying that the right hand side you can go to other province. and the left hand side you can go back to a ta I don't.、Right This is, bad. No. this is a 48 uh, kilometers uh, village. Yeah. Yeah. Of course, is the province. So I can get

the besar This is a uh, to the first uh, uh, the first uh, village. Yeah. The first we said uh, belong uh, to uh, uh, district. Bajang District. Yeah. Oh, tu ni bukan bukan mana. Wow, nak kena. Tu ni kena มุงไส้ไปเมือบ่าเียบเงงามไปซื้อจะมาถึงปากองเนาะเข้าเทอกจักะักแล้เนาะเมืองบัาเชียบแล้วก็ไปยึดอยู่สถานีรถไรับแผสายใต้ารับแผดสายใต้ก็ฉะแม่นมาทั้งหลักในอาจจะถือเชกองเนาะทั้งสถานีรถ ใส่เนื้อแล้วมนไปกักเป็นไปสวนเกตแล้วก็ไปเว้นกันตัวหลังนะครับนะครับมัง่ายเฟ o ดาวกับเฟดาวเฟดาฟิสคมพานี I've been here a n ย10 y e s ago ครับเจ้ามันอีกแล้วสาวตีหลังนเส้นเลยนะ ดิบกเอารวมชุ้มาได้ก็ไเนะทกงเป็นี้ก็เงมนเพราะว่า้ก็มีศาสใหม่จะสาสรใหม่จะเลยจนเก็บเกินี้เนาขอบใจที่เข้ามา